สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโดนัทนะครับ และเราอยู่กันในเกม Apex Legends Mobile ครับ วันนี้ครับเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเสียงพากย์ไทยนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดเกม Apex Legends Mobile มานะครับ และเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับให้เราไปที่ ตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้สังเกตเมนูนะครับ จะมีคำว่าภาษานะครับ แล้วก็จะมีเมนูย่อยนะครับ ให้เราเลือกเสียงพากย์นะครับ ของเดิมครับมันจะตั้งไว้เป็น English ค่าเริ่มต้นนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนหา ภาษาไทยนะครับ ดูซิภาษาไทยอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะเลือกได้นะครับ เขาจะให้เราดาวน์โหลดก่อนนะครับ ตรงนี้ความเร็วในการดาวน์โหลดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆเลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับทำการเลือกภาษาไทยนะครับ แบบนี้เลยกดตกลงนะครับ จากนั้นกดกากบาทเรียบร้อยครับ และทีนี้ครับเกมของเราเนี่ยก็จะเป็นเสียงพากย์ไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังตัวอย่างเสียงพากย์ไทยกันหน่อยครับ ต้องบอกว่าเกม Apex Legends Mobile เนี่ยนอกจากเสียงพากย์ไทยแล้วนะครับ เมนูก็เป็นภาษาไทย ซับไตเติลก็เป็นภาษาไทยครับ
ถึงเวลาแล้วไปกันเลย
หากพระเจ้าประสงค์ เราก็จะชนะ
ให้ความรู้สึกนะครับย้อนยุคมากๆ ใครที่เคยเล่นร้านเกมนะครับ จะคุ้นๆ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
อารมณ์แบบเกมยิงปืนนะครับ เมื่อสมัย 20 ปีที่แล้วนะครับ พูดแล้วรู้อายุเลยนะครับ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
ย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ
บุคคลที่3ด้วยนะครับ หรือว่า third person shooting นี่เป็นไงครับ เหมือนอีกเกมหนึ่งเลยนะ ความรู้สึกอะ่ะ เหมือนเราได้เล่นเกมใหม่นะครับ เพราะว่ามุมมองเปลี่ยนเนี่ย gameplay ก็เปลี่ยนเหมือนกันเลย
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์
การสังหารศัตรูที่ทรงพลัง
กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้วไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
กำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา
กำลังสแกนพื้นที่
กำลัง reload
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
เจอศัตรู
อยู่ในการต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว
ฉันปลิดชีวิตของฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลัง reload
กำลัง reload
พบเป้าหมาย
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้วกำลังสแกนพื้นที่ กำลัง reload
พบเป้าหมาย
กำลัง
กำลังสู้กับศัตรู
ยืนยันการสังหาร skill ultimate พร้อมใช้แล้วมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้กำลังชาร์จเกราะอยู่
มีแบตเตอรี่
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
ฉันถูกยิง
กำลัง reload
แล้วทั้งทีมถูกกำจัด ฉันน็อกศัตรูแล้ว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
กำลัง reload กำลังโดนยิงด้วยมีอีกทีมกำลังมา
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังแจกลูกตะกั่ว
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
รอบที่สอง
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆกำลังยิงต่อสู้เล็งโดนเป้าหมายถูกน็อกอีกรายแล้ว
พวกเราควรได้รับคำชมนั่นเป็นรายสุดท้ายแล้วในทีม
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ อยู่ใน
พบเป้าหมาย
กำลั
กำลังยิงต่อสู้ ฟังนะ
งยิงต่อสู้น็อกเป้าหมายแล้ว
กำลัง reload กำลังยิงต่อ
ยืนยันการสังหารแล้ว
ล่า
วง safe zone กำลังขยาย
จงเชื่อในมหาเทพ
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
อยู่ในการ
กำลังโดนยิงถูกโจมตี
แพ็กเกจกำลังส่งมากำลัง reload
มี care package กำลังมา
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลังโดนยิงกำลังเก็บลูกตะกั่ว
มีหลายทีมโจมตี เครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
กำลังยิง
กำลังทำเครื่องหมายที่รอบ
skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้างกำลังปล่อยระเบิดควัน
ฉันชำระ
กำลัง reload
กำลัง reload
มหาเทพแห่งพลังแห่งการมองเห็น กำลัง reload
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3
ที่สี่
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันถูกยิง ทั้งทีมนั้นถูกกำจัดแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Apex Legends Mobile พากย์ไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ทำออกมาได้อรรถรสมากๆนะครับ คุณภาพนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลย นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับ ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับ เสียงพากย์ไทยแล้วก็ Gameplay เบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ